โอ้อ่อนี่ใช่แล้ว <laughs> หืม
เฮ้ยแม่คะดูสิว่าหนูเจออะไร ฮะ ฮะหนูจะต้องเต้นได้ดีที่สุดแน
โอ้ โอ้
่ อะ โอ้
อืม
ตรงนี้แม่หาไม่เจอแน่ๆ
เออ
เออฮะ
เฮ้ยทำความสะอาดซะนะจ๊ะ
อืม ฮะเอออืมอืม
โอ้ยลูกลืมชิ้นนี้นะที่รักโอ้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  อะอะฮะ เออ โอ้ไม่เป็นไร <laughs>
เออฮะ เออ
อืมอืมอืมหิวน้ำจังเลยอะ ฮะ อ๋อเอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ทำความสะอาดครัวละลายไก่แช่แข็ง5 โมงจะกลับมา ฮะ เออไม่นะแม่กำลังจะกลับมาแล้วอะเฮ้ย มามามาโหยจะทันไหมเนี่ย อ่ะอย่างสุดท้ายแล้ว อ่ะ เรียบร้อย ไก่เหรอเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอามา เฮ้ยเอ้ยมันยังแข็งอยู่เลยฮะคิดออกแล้วอ่ะ ฉันเห็นทริคนี้บน TikTok อ่ะฮะอ่ะฮะเอ่อ อ่าฮะ อ่า ฮู้ฮู้อ่ะลองไปอ่ะดูซิโอ้โอ้เฮ้ยมันร้อนเฮ้ยมันได้ผลน่ะ
เออฮะเอออืมอ่ะ ฉันหิวต้องกินอะไรสักอย่างแล้ว เออ ต้องเบาๆเข้าไว้ ระวังอืมเออ เออ อา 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 โอ๊ยมือถือฉันเออ อา อาอา อาโอ้ ไมโครเวฟ เอออย่าส่งเสียงนะ เออ เออ โอ้เออ
โอ้ยโอ้ยทำไมเสียงดังจังเลยฮะ โอ้ฮะ
การแข่งเต้นใกล้เข้ามาแล้ว
แข่งเต้นเหรอโอ้เจ๋งเลยแต่ว่าก่อนอื่นอาหารเช้า
ฮะ โอ้ ใช้เขียงด้วยสิ โอ้ไง
เอออะไรก็ช่างอะ
ห้ามเล่นมือถือตอนกินข้าว
ฮะโอ้ย อ้าว อ๋อเออโอ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ไดอารี่ของมายาน่าสนใจจังแฮะ โอ้โอ้เออมุยโอ้ยฉันไม่ควรทำแบบนี้อะโอ้เอาวางไว้อะ ขอดูแค่อย่างเดียวนะ เอ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ยไม่อยากรู้เลยแฮะ โหเข้มข้นโอ้ตายจริงโอ้สุดยอดเธอพูดแบบนั้นเหรอเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้ฮะโอ้ สนุกกว่าทีวีโชว์จริงๆนะเนี่ย โอ้คนนี้ใครกันล่ะ โอ้โอ้โอ้ย ตายแล้ว
แม่มาทำอะไรในห้องหนูคะ
โอ้โอ้ไม่มีอะไรหรอกลูก โอ้โอ้จะว่าไปคนนี้ชื่ออะไรล่ะลูกฮะ
อย่าลืมไปรับนะฉันทำงานอยู่
แม่คะเซ็นนี้ให้หน่อยสิคะ
อย่าเพิ่งลูกรักไว้ก่อน ใช่แล้วเพิ่งทำงานเสร็จแล้วกำลังยืดตัว
อ่ะฮะแม่เซ็นให้หนูหน่อยนะคะ
ไว้ก่อนจะลูกรักยังไม่ได้เวลา
โอ้โถ ฮะ ต้องนี่สิ
โอ้สวยมากเลยโทษทีนะมีสายสอนเข้ามาน่ะ สวัสดี
ไงคะแม่เซ็นให้หนูได้หรือยังคะ
ก็ได้ ลูน่าแม่เอาอาหารเช้ามาให้ ลูน่าเกิดอะไรขึ้นลูกโอ้โห ทำไมจมูกแดงแบบนี้ป่วยสินะเดี๋ยวแม่รักษาให้
แต่แม่คะหนูไม่ได้ป่วยมันแค่ลิปสติกนะคะ
แต่หนูอาจจะยังป่วยได้นะ
โอ้ย โอ้โหเต็มเลย
ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
บายค่ะแม่ โอ้ยเฮ้ยร้อน
หยุดนะ ว่าแล้วเชียว
โอ้ย
เฮ้ แม่แต่หนูทำความสะอาดห้องแล้วนะ
ไหนขอเช็คหน่อยสิอู้ โอ้โหไหนไหนไหนโอ้มีฝุ่นไหมโอ้ไหนโอ้โหไล่มาเลยโอ้โห ไหนไหน โอ้ไหนโอ้ย
แต่แม่หนูบอกไปแล้วว่าทำฮะ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่
โอ้โห อ่ะมายาโถเอ้ยแม้ว่าลูกไม่ได้ทำความสะอาดทุกอย่างนะ
แต่แม่ นี่ของแม่นะ
ฮะโอ้ โอ้ช่างเถอะอุ้ย
ลูน่าลูกเอาของพวกนี้ไปไว้ในครัวได้ไหม
ได้ค่ะแม่
ขอบใจนะลูก
อุ้ย โหหนัก
ได้เวลาพักผ่อนแล้ว ไม่
โอ้ยโห ฮะคุกกี้ อ่ะ อืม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 
ฉันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง
อ่า ฮะ
ลูน่าส่งถุงมาให้แม่
อะไรเนี่ย
ฉันชอบมันนะ
เออใช่แล้วก็ดีนะ
อ่าฮะมันสวยดีนะ
นั่นใครน่ะ ไงทุกคนแม่ขอทำความสะอาดตรงนี้หน่อยนะ พวกเขาคุยอะไรกันน่ะ
ว้าว
ใช่ไหมดีมากเลยอะ แม่คะ
โอเคไปก็ได้ กินขนมหน่อยไหม
โอ้
แต่แม่คะ
เออ อืม
เราอ่านหนังสืออยู่นะ
เอ๊ะ
เอาน่ะได้เวลาดูรูปแล้ว
ฮะ
โอเค
เออโอ้
นี่คือผู้หญิงที่สวยที่สุดเลยนี่ลูน่าตอนอาบน้ำครั้งแรก และนี่คือตอนที่เธอฟันหลุด น่ารักจังเลย
<laughs> เอ๊ะเธอน่ารักจัง <laughs>
ไม่นะแม่โถเอ้ย เฮ้ยผิวของฉันแห้งจังเลยอะฮะ ดีเลยอ่ะฮะ เอาอีกอ่ะนี่แหละทาเข้าไป ต้องดีแน่ ฮึบ อ่ะฮะ
หืม
ไงคะแม่เอาครีมหน่อยไหมคะ
ไม่จ้ะแม่มีแล้ว หืม อืม อืมอืมอืม อืม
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 ฮะ อืม ก็ดีนะ โอ้มายา
แข่งวันนี้นะ ทุ่มหนึ่ง
ใช่แล้วฉันต้องเตรียมตัวก่อนน่ะ ฮะฉันรู้แล้วว่าจะต้องใส่อะไรดีอะ อ่า โอ้แต่ว่ามันอยู่ไหนอะฮะโอ้ ไม่อยู่นี่เฮ้ยไหนดูสิ ไม่มีแม่คะเดรสหนูอยู่ไหนคะ
ลูกหมายถึงนี่เหรอ
แต่ฮะ แต่มันไม่ได้อยู่ตรงนี้มาก่อนนะ
ฮะตอนนี้ได้เวลามาทำผมให้ลูกแล้ว
คือ แค่แปรงผมเฉยๆไม่ได้หรอ
ก็ได้ส่งแปรงหวีผมมาหน่อย
เฮ้ยโอเค เอ้ยหาไม่เจอ
อยู่นี่ไง
ได้ไงอ่ะ โอเคหนูพร้อมเต้นแล้ว โอ้
ฮะ
อ่าไอ้แค่ใช่
ว้าว
เย่เย่เย่ ใช่ดูสิดูลูกสาวฉันสิเธอน่าทึ่งมากเลยอะ
เราได้ผู้ชนะแล้ว
ฮะ
ว้าวแสดงได้ดีเลย
โอ้ขอบคุณ
อย่าออกไปข้างนอกไปฉลองกันไหม
โอ้ได้สิแน่นอน
โอ้
yes
โอ้โอ้
ใช่แล้วโชว์เจ๋งไปเลย
โอ้ ใช่ฉันยังไม่รู้จักเขาเลยนะ
ใช่เห็นด้วย
ยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะอ่ะ
โอ้แม่ภูมิใจในตัวลูกมากถ่ายรูปหน่อยไหม
เออ
หืม เออ
คือโถแม่
อืม เออช่างเถอะอัปโหลดเลย
อ่า
เฮ้ยลูน่าภาพสวยดีนะ
ฮะ ภาพอะไรอ่ะ ฮะ แต่แม่
อืม โอเค โอ้ อึ๊บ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 เออ เฮ้ยมันต้องมีทางออกสิ แม่โอ้โอ้
อืม
โอ้
อืม
เอออืม
อืม อืมอืม อืม อ่ะ
โอ้
อือหือ อือหือ
โอ้
โอเคโอเค อืม
โอ้
อืมอืม ฮ่า
เออโอ้ ว้าวเธอทำได้ไงเนี่ย ขอบคุณครับแม่ อืมเออ เออโอ้เออเออ
ทิมมี่กินของหวานมากเกินไปมันไม่ดีนะ
เออ เออ
อืมอืม
เออ โอ้ อืม เออ เออ
อ๋อ
อืมเออเออจึ๊บอืม
อ๋อ
ฉันต้องเงียบมากๆเข้าไว้ เออเออ
อ๋อ
เออ เออ โอ้
อ๋อ
อืมเออ โอ้
ฮะ
โอ้ อืม
อ๋อฮะ อ๋อฮะ
โอ้ เออเออเออช่วย
อ๋ออ๋อ
เออเออ
เออฮะอืม
โอ้โอ้
แม่บอกแล้วไงทิมมี่มันไม่ดี
ฉลาดไหมล่ะฉันฮ่าฮ่า แม่ครับ
อ๋อ
ผมขอเงินหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิแค่ทำความสะอาดห้องแล้วก็โชว์ให้แม่ดู
โอ้ โอ้โอเค yes ง่ายๆฮะฉันมีเวลาเยอะเลย ฮะ เออ ฮะ โอ้อะไรเนี่ยเออเออ โอ้เออ จะต้องลงมือทำแล้ว เอออืมอืม เออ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 เอาเออเออเออ อืมเออ เออเออ เออเออ เอออ่า ฮุ โอ้ อ่า โอ้
อ่าอืม อืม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  อืม อืม อืม
เออ
ดีมากทิมมี่ดีมากนี่เงินของลูก
อ่าแล้วเจอกันครับแม่
บ๊ายบายทิมมี่
โอ้
อืม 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 หอ
โอ้ โอ้ อืม
อือหือ
มาครับแม่
ฮะเออไม่นะฉันยังไม่ได้ติดตั้งเซ็นเซอร์ติดตามเลยโอ้เออ อ่าอืม อ่ะ
โอ้โอ้โอ้
สวัสดีเพื่อนบ้านของฉัน
เออฮะ
ฉันกำลังบินไป แอฟริกา
เฮ้อโชคดี เออ
เออเออ โอ้บาย
เออเออเกือบไปแล้วอ่า อ่าอืมอืม อะไรนะ เออ เป็นไปไม่ได้ ฮะ
เออเอออืม
อืม
อืมเหรอ เออ
ทำตามที่เตรียมไว้นะ
เออได้เลย
โอ้ เออเออ เออ เออ เอ ฮะเย่ฮะ
เออเออฮะอ่าเอ้ยเอ้ย
ลูกจ้าแม่กลับมาแล้ว
ไงคะแม่
โอ้
อุ๊ย
ทำความสะอาดเลย
ฮะ อ่าฮะ โอ้สแตนหมวกเธอ
ฮะ
เธอโอเคนะ
ฉันโอเค
ไปไป้
โอ
เออ เออ
กำลังจะไปไหนเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะ
เล่นสเก็ตเหรอ โอ้ โอ้ โอ้โอ้
หัวฉันหัวฉัน
เกิดอะไรขึ้นลูกโอ้
นี่แหละครับโรลเลอร์สเก็ต
โอ้
นี่5 รายแล้วครับ
โอ้ไม่นะไม่โอ้ลูกต้องใส่เครื่องป้องกันด้วยนะ โอ้โอ้โอ้
เออ เออ
เออ
ฮะเอาจริงดิทีแม่ยังทำอะไรเสี่ยงๆได้เลย
เออ ร้อนแล้วล่ะ โอ้
เห็นไหมคะ
โอ้ไงแอมเบอร์อ๋อฉันเห็นแล้วในทีวีเมื่อวานใช่ใช่
อืม แม่คะ ล้อเล่นปะเนี่ย
โอ้โอ้ ลูกจ้านอนเถอะจ้ะแม่จะเงียบๆนะ
เออเอออืม อืมอืมอืม อืมอืมอ๋อ แม่
ลูกจะโอ้แม่ไม่เห็นจ้ะแม่ไม่เห็น
แม่นี่ห้องส่วนตัวหนูนะ
โอ้ได้จ้ะลูกโตแล้วนี่เนาะดูสิแม่เจออะไรนะใส่สบายทันสมัยลองสิจ๊ะ
เออ เออ อี แม่คะ
ลองให้แม่ดูหน่อยนะ
แม่หนูต้องเตรียมตัวไปปาร์ตี้นะคะอย่ากวนได้ไหม
โอ้ได้จ้ะโอ้ให้แม่ช่วยนะ
เออเออแม่เออเอา
โอ้ เราไม่รู้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่นะแม่รู้ว่าลูกกลัวที่มืดลูกต้องใช้นี่แน่ๆ แล้วถ้าอันนี้พังก็ยังมีอันนี้อีกอันหนึ่งนะ
เออ
และนี่ถ้าหนูเกิดง่วงนอนขึ้นมา
โอ้ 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 ฮู หืมฮะอะ อะฮะอะเออเอออะ
โคมไฟในบ้านหายไปไหนหมดเนี่ยเอ๊ะ โอ้
อะฮะอี
แอชลีย์
อืม
ทำอะไรของลูกนะแอชลีย์
คือแม่ไม่เข้าใจหรอกหนูต้องใช้แสงถ่าย TikTok น่ะ
อ๋อแล้วลูกทำการบ้านเสร็จแล้วหรือไง
มา หนูไม่อยากไปโรงเรียนแล้วค่ะ
โอ้ งั้นลูกแม่ก็จะไร้อนาคต ฉันต้องหยุดมัน
เออเออลบลบเออเออ
แม่จะจับตาดูนะ
ฮะอืมอืมแม่ ปิด ประตู อ่าอ่า อ่าเออเออ อืม
โอ้ โอ้
อ๋อนี่แม่เอาจริงดิอ๋อ ฮะอืมโอ้อืมอืม ฮะแม่คะตั้งแต่เมื่อไหร่
ลูกรักแม่จะสอนวิธีทำให้ดูนะอืม อืม
เอออืมอืมเออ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  อี
<laughs> อ่าฮะอ่ะ
ฮูฮะเออ เออเอาอี
อ่าฮะฟู อืมอ่าฮะอ่า นี่ของแม่ แอชลีย์
ฮะโอ้คัพเค้กของหนูอยู่โน่น
ลูกจ๋ามันน่ากลัวมากนะ
อืมหนูบอกแล้วอืม